19,000ค่ะ วันละ 19,000 ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ วันที่ 12 นะคะ Challenge 60 วันนะคะ แต่ 10 กิโลคงจะลดไม่ได้แล้ว วันนี้จะมาออกกำลังกายอีกวันหนึ่งแล้วก็จะหยุดอีก 2 วันนะคะ เหตุผลเพราะว่า มีนักเรียนแข่งกีฬาสีค่ะ 2 วันติดกันเลยเราจอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ ก็นักเรียนแข่งกีฬาสี2วันติดกันเลยค่ะ แล้วเราต้องไปนั่งเฝ้าอะค่ะ คาดว่าน่าจะต้องเพลียแดดแน่เลย น่าจะมาออกไม่ไหว ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ เมื่อเทรนเนอร์ใช้ไปกินข้าวแล้วนั่งรออีก1 ชั่วโมง วันนี้กินไม่พอค่ะยังออกกำลังกายไม่ได้ รออีก1 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ Eeds channel สวัสดีค่ะ Challenge 60 วัน 10 กิโล ตอนนี้วันที่ 24 แล้ว แต่ได้ออกกำลังกายถึงวันนี้เป็นวันที่ 12 อายมาก อายสุดๆ แต่ มันไม่ใช่เพราะอีขี้เกียจนะ แต่ไม่มีเวลาจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ค่ะกิจกรรมที่ทำงานมันเยอะมาก เยอะมาก แล้วก็บวกกับเหนื่อย แล้วอีดาต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากบวกกับไปต่างจังหวัด ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ไม่มีเวลา แต่ไม่เป็นไร challenge ล่มก็ไม่เป็นไร ก็เรามาออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกายนะ เพื่อที่จะแบบว่าให้ร่างกายมันได้ขยับเขยื้อนกระฉับกระเฉงบ้างอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเมื่อครบ 60 วันแล้ว เดี๋ยวเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ตอนนี้เดี๋ยวมันมีปัญหาอยู่ว่า อีระ ทานอาหารมาไม่พอ แล้วน้องเขาต้องให้ไปทานข้าว น้องเทรนเนอร์ให้ไปทานข้าวเพิ่มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องร่างกายถ้าเกิดเราออกแล้วแล้วพลังงานเราไม่พอแล้วเนื้อเราจะย้วยจะเหี่ยวอะค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ ทุกคนคะตอนนี้อีอยู่ที่ยิมแล้วนะ แต่มันเกิดว่าอียังออกกำลังกายไม่ได้ เนื่องจากว่าวันนี้อีทาน เขาเรียกว่าอะไรทานอาหารนะคะ น้อยมาก เพราะว่าเมื่อวานนะอีเราออกกำลังกายหนักใช่ไหมคะ เมื่อเช้าอ่ะอีไม่ได้ทานข้าวอีทานแต่กาแฟแล้วอีมาทานข้าวตอนประมาณ 11 โมงอะค่ะ โดยอีทานแกงส้มหมูกับผักแล้วก็ ทานไข่พะโล้1ฟอง ไข่ต้ม2ฟอง แล้วอีกก็ทานกาแฟ แล้วพอช่วงบ่าย2ค่ะ อีทานสลัดเป็นผลไม้ แล้วก็ไข่2ฟอง แล้วก็โยเกิร์ต2ถ้วยใช่ไหมคะ ปรากฏว่า โปรตีนกับ ยังไงอะคาร์โบไฮเดรตอะค่ะ มันไม่พอที่จะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเทรนเนอร์น้องเทรนเนอร์น้องโค้ชก็เลยบอกว่าให้อีดาไปทานข้าว แล้วก็ นั่งพัก1ชั่วโมง ก็เมื่อกี้ก็เลยไปทานข้าวกับเกาเหลา แล้วก็ เขาบอกว่าให้เบิ้ลข้าว แต่อีดาเบิ้ลไม่ไหว ขนาดจานเดียวก็แบบก็แน่นแล้วนะคะ เหนื่อยอะค่ะทำงานแล้วมันเหนื่อย ก็เลยแบบว่ามันไม่อยากกิน แต่ปรากฏว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรใช่ไหมมันก็ไม่เป็นไรไงคะ ก็ แต่เนื่องจากว่าเราต้องมาออกกำลังกายหนักเมื่อวานนี้ออกไปตั้งเกือบ 1,000 แคลอะค่ะ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าอีทานไม่พอใช่ไหมเลยไปออกกำลังกายหนักอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะย้วยไงคะ มันจากว่ามันแน่นแล้วแทนที่มันจะตึงอะค่ะ มันจะกลายเป็นย้วยไปเลยก็โอเค ก็ตอนนี้นั่งพักอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เหลือจะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็จะเป็น ตั้งแต่ challenge มาก็คือ 24 วันละ แต่ได้ออกแค่วันนี้เป็นวันที่ 12 นะคะ วันนี้ก็จะอยู่นานนิดนึง วันนี้ก็จะไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ จะ6โมงละ มาถึงตั้งแต่5โมงอะค่ะ แล้วก็น้องค่อยไปทานข้าวอีจะออกกำลังกายได้อีกทีหนึ่งก็คือประมาณ6โมงครึ่งก็7ครึ่ง8ครึ่งก็นั่นแหละค่ะ2ทุ่ม3ทุ่มไปเลยวันนี้ก็คือกะว่าดึกเลยอะค่ะ ก็ออกเต็มที่ โอเค วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 12 นะคะ จะรวบตั้งแต่วันที่ 11 กับวันที่ 12 challenge นี้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าก็ได้ออกเนอะ อย่างน้อยก็เราก็ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย โอเค เดี๋ยวเรารอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปออกกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มออกกำลังกายตอน 6:30หรือ 18:30 น.นะคะ ในวันนี้เดี๋ยวจะ cardio ลำดับแรกแค่ 30 นาทีก่อนค่ะ เพื่อ warm นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายอย่างอื่นต่อจ้า ตอนนี้ได้ 112 แคลแล้วนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวขอ cardio ให้เสร็จก่อนนะ พอดีลืมเอามือถือที่ลิงก์กับ US Bluetooth มานะคะ มันก็เลยทำให้เวลาไม่ตรงค่ะ แต่ตอนนี้คือเวลาปัจจุบันนะ ก็อยู่ที่ 10,094.9 แล้วค่ะ ตอนนี้ จะครบ 45 นาทีแล้วนะคะทุกคน ใช้ระดับที่ความสูง 9 นะคะ ความชันที่ 9 ความเร็วที่ 5 นะคะ ตอนนี้ 215 แคลอรี่นะคะ หัวใจเต้นสูบฉีดไปแล้ว 124 ค่ะ เดี๋ยวจะลดระดับลงเหลือ 33 ให้หมดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะเบาๆ แล้วเดี๋ยวไป weight training กันต่อค่ะ ลดระดับและลดความเร็วลงแล้วนะคะ เหลือ 2 นาที โอเค สุดๆเลยค่ะ เหงื่อสุดๆเลย ถ้าได้ออกนี้ทุกวันผอมนะเนี่ย แต่ต้องมาทุกวัน เดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องนี้กันต่อนะคะ เครื่องนี้จะช่วยเรื่องหลังกับหน้าอกนะคะ Rear Delt Fly นะคะ เล่นได้ทั้งปีกหน้าแล้วก็ปีกหลังค่ะ นี่ อันนี้คือด้านหน้า นี่คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง ไปเดี๋ยวเราจะเล่นทั้งหมด 4 เซต เซตละ 20 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 12 ปอนด์ เพลงออกเหนื่อยต่อไปจะเป็นเครื่องนี้นะคะ pull down นะคะนี่ค่ะ ช่วยเรื่องปีกล่างหลังแล้วก็ต้นแขนในนะคะ ซึ่งมีปัญหาแขนใหญ่ ไปค่ะ เดี๋ยวจะเล่น 3 เซต เซตละ 20 ครั้งพอนะคะ ไปเลย เดิมค่ะ เล่นเหมือนเมื่อวานค่ะ pull Pull down machine นะคะ Equipment Description นะคะ ตรงนี้จะช่วยเรื่องต้นแขนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปีกหลัง ก็แขนในตรงนี้นะคะ ก็เล่นอย่างนี้ค่ะ โอเค อีจะเล่น 3 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้ง เพราะวันนี้หนักแขนไปแล้วอะค่ะ ไปเดี๋ยวไปเล่นกันให้เสร็จนะคะ 3 เซตค่ะ เครื่องสุดท้ายค่ะ Long pull นะคะ Muscle Target นะคะ อันนี้จะช่วยเรื่องมัดกล้ามตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ปีกหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย โอเค อีจะเล่นทั้งหมด 4 เซตนะคะ เซตละ 20 ครั้ง น้ำหนักจะอยู่ที่ 20 กิโลนะคะ โอ้โห นี่ใครเล่นไหว 40เราเล่นแค่ 20 พอไม่รู้ไหวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนก็ตบท้ายเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะ 15 นาทีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอาแค่ 15 นาทีจะไม่นับแคลอรี่แล้วนะคะ เอาแค่ relax ค่ะ เพราะวันนี้weight training เยอะมาก ไป relax กันให้เสร็จเลยค่ะ อย่าถามว่าเหนื่อยไหมแทบขาดใจ คาร์ดิโอครบแล้วค่ะทุกคน 15 นาทีนะคะ เก็บได้อีก 61.2 แคลอรี่ 61.2 แคลอรี่นะคะ 15 นาทีพอดีค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย